ห้า พฤติกรรมนะคะ แปลว่าเขาหมดรักแล้วอยากเลิกกับเราค่ะ ข้อแรกเลย ไม่พูดถึงในเรื่องของการวางแผนอนาคตร่วมกัน การวางแผนอนาคตร่วมกันในที่นี้หมายถึงการมาเจอกัน การใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หรือพูดในเรื่องของอนาคตว่าเราจะร่วมสร้างอะไรไปด้วยกันนั่นเอง ไม่พูดถึงเลย คุยไปเรื่อยๆ สัพเพเหระไร้สาระไปเรื่อยๆนะคะ ข้อที่สองคือชวนทะเลาะบ่อยขึ้น พอมีความทะเลาะบ่อยขึ้นนะคะ ทำอะไรก็คือขัดแย้งไปหมด ไม่เคยลงล็อกกันเลย คือพูดง่ายๆว่า มันเป็นอะไรที่ ไม่สามารถเข้ากันได้ หรือ หรือพูดในอีกอย่างหนึ่งคือระดับความคิดระดับความรู้สึกไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้นั่นเอง สติปัญญาความคิดความรู้สึกการกระทำไปด้วยกันไม่ได้นะคะ ทะเลาะกันอย่างเดียว แบบนี้คือพฤติกรรมที่เขาหมดรักเราแล้วนั่นเองเนาะ ข้อที่สามค่ะ วันสำคัญอะไรต่างๆ ไม่เคยสนใจ รู้นะ วันนี้วันเกิด รู้นะ วันนี้วันปีใหม่ หรือรู้นะ วันนี้วันวาเลนไทน์ที่มันอาจจะต้องมีสักวันหนึ่งที่เราอาจจะเฉลิมฉลองอะกับคู่รักของเราใช่ไหมคะ แสดงออกถึงเป็นวันสำคัญนะ แต่ก็คือไม่เลย ไม่ได้สนใจหรือใส่ใจเลย อันนี้คือเรามองในเรื่องของคู่รักใหม่ๆที่คบกันนะ แต่ว่าบางคู่ที่เขาอยู่ด้วยกันนานๆน่ะ เขาอาจจะไม่ได้มี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ได้รักกันนะ คือความรู้สึกหรือสัมพันธภาพเขา เขามีร่วมกันเสมอๆอยู่แล้ว มีอะไรก็คืออาจจะไม่ได้เป็นวันสำคัญ แต่ก็อาจจะมีการ เอ้ย คนนี้เขาชอบแบบนี้นะ แฟนเราชอบแบบนี้ เราซื้อแบบนี้ไปฝากเขาดีกว่า อันนี้คือเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะ โอเคไหม ข้อที่สี่ค่ะ ทำตัวเย็นชา ทำตัวเย็นชานี่คือง่ายมากเลย มันเป็นอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์นั้นรู้สึกอึดอัด พอรู้สึกอึดอัดปุ๊บ มันจะทำให้อีกคนรู้สึกแบบ ออกไปเองอะในความสัมพันธ์อะคุณเข้าใจไหมคะ คือ คือมันเป็นการกระทำที่ขับไล่คนคู่รักอีกคนนึงอะออกจากชีวิตโดยที่แบบ เฉยชาทำเหมือนไม่มีตัวตนแบบง่ายมากๆเลยเนาะ สุดท้ายข้อที่ห้านะคะ สนใจคนอื่นมากขึ้น ให้เวลากับคนอื่นมากขึ้น สนใจในคนอื่น บางคนอาจจะแบบแวบๆเข้าไปในเว็บหาคู่ละ หรือแวบๆเข้าไปคุยกับคนอื่นละ ทั้งๆที่ยังมีความสัมพันธ์ยังไม่ได้จบดีกับคนคนนี้ พูดง่ายๆว่า ฉันมองหาคนอื่นไว้รอเลย ในระหว่างที่ฉันกำลังจะเตรียมเลิกนะคะ อันนี้ก็คือไม่ work นะ ถ้าสมมุติว่า เราทำแบบนี้ก็คือเท่ากับว่าเราอะ ทรยศหรือหักหลังคู่ของเรา ซึ่งมันจะทำให้เกิดเป็นนิสัยติดตัวคุณไปเลยนะ ดังนั้นอะไรที่มันควรจะเริ่มตอนไหน คุณต้องเคลียร์ทุกอย่างให้มันจบ อย่าให้มันแบบว่าทำร้ายจิตใจคนอื่น เพราะเวลาที่เลิกอะหรือหรืออาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้ แต่อย่างน้อยอะเราก็เป็นการเลิกหรือจากกันด้วยดีนะคะ เพราะว่าการเลิกหรือจากกันด้วยดี มันก็จะเป็นพรอันประเสริฐติดตัวคุณไปด้วย เวลาคุณได้ไปเจอ next relationship หรือว่าคู่รักถัดไปอะ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์คุณแฮปปี้ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณทำร้ายคนอื่น มันก็จะ คือคือคุณคุณจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง <laughs> พูดคำนี้แล้วกันเนาะ มันอาจจะไม่ได้สวยหรูนะ แต่ทุกอย่างมันจะตามคุณทันเองนะคะ โอเคไหม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะ อย่าลืมกดใจกดแชร์กับโค้ชชะเอมด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปค่ะ